หรือว่าไปออกตรง วิญญาณนามรูปอะไรพวกนี้หมดสิทธิ์เพราะว่า มันไม่ใช่ประตู ประตูทางออกพระองค์ทรงแสดงว่าประตูทาง มหาสติปัฏฐานสี่บ้าง ที่เป็นทางออก ก็ตรงตัวนี้แหละ ตัวเวทนาปัจจยาตัวนี้นิยมที่อาตมาได้ยก ชี้แจงในด้านของทฤษฎีให้ฟังพอได้เข้าใจถ้าเข้าใจแล้วเราจะทำหรือไม่ทำมีเวลาก็ทำทำได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ วาสนาบารมีเราแต่ว่าทฤษฎีต้องให้ให้หมด ไม่ปกปิดอันนั้นก็เป็นเรื่องราว ที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท แขกเขาก็สนใจเดียว เวลาเขาอธิบายเนี่ย เขาอธิบายอย่างลึกซึ้งวิจิตรพิสดาร แล้ว ไม่ใช่ว่า เขาพูดกันในประชาชนเขาสนใจ เขาสนใจพูดกันพูดธรรมะอย่างนี้เขาสนใจ แต่ เราก็อาจจะไม่เข้าใจแขก นะไม่เข้าใจแขกไทยเราฟังนิดเดียวแต่แขกไม่ยอม อย่างที่นางคบุระ เวลาให้พระเทศเนี่ยก็เทศทั้งคืนเลย เทศทั้งคืนเลย ซึ่งในพุทธกาลบางทีก็ พูดทั้งคืนแสดงธรรมทั้งคืนอุบาสกก็ฟังธรรมทั้งคืน ตอนเช้าไปล่างเรียกว่าไปที่หน้าวิหารเชตวันเข้าไปที่สระ ไปล้างหน้าโจรมาพบก็นึกว่าไปปล้นมาพอดีว่าโจรที่มันปล้นไปมันทิ้งห่อของไว้ใกล้ๆก็ตีตาย เพราะฟังธรรมแล้วแต่ว่าตีตายนั้นไม่ใช่ว่า ฟังธรรมแล้วมาโดนตีตาย มันคนละเหตุคนละผลกันเดียวไม่ใช่ว่าเราจะไป ลิขิตแล้วก็บัญญัติว่าไอ้ผลชนิดนี้จะทำให้ได้ มามาจากเหตุชนิดนั้นอย่างเดียวมันจะมีโดยตรงโดยอ้อมผลภายในผลภายนอกผลประกอบอะไรอีกหลายๆอย่างต่างๆนานาประการ อย่าง ครั้งที่แล้วที่มาอธิบาย ญาติโยมก็ถามว่าเทวทัตตอนที่จะตาย ตอนที่จะมรณภาพได้ถวายได้ทำบุญเป็นทานบารมีถวายกระดูกคางบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่า ทำไม ถึงไป อเวจี นะตกนรกอเวจี อันนี้ก็ตอนนั้นถวายแต่ว่าจิตใจ ในห้วงจิตวิญญาณลึกๆตัวนั้นจิตวิญญาณลึกๆมีความ เศร้าอยู่ มีความเศร้าที่ได้ทำ สังฆเภทที่ได้ทำโลหิตุบาทไอ้ตัวตัวนั้นมันเป็นครุกรรมที่หนัก เพราะเป็นครุกรรมหนัก แล้วกรรมที่ถวายแก่พระพุทธเจ้าถึงมันจะมีผลมาก แต่ว่าครุกรรมตัวเองได้สร้างไว้ แล้วก็มันจะต้องให้ผลแน่นอนก็มีความเศร้า เหมือนกับ คนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่เลย ถึงว่าเราจะไปแสดงธรรมอะไรให้เขา แต่ว่าถ้าเขารู้ว่าเขาได้สร้างบาปใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะ ธรรมะทั้งหลายก็จะ เข้าไปสู่จิต ไม่ค่อยได้นะโยมเพราะว่ามันมีความเศร้า ที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณ ของ บุคคลคนนั้น แล้วไอ้ความเศร้าชนิดนั้นมันก็จะเป็นตัวกลางกั้น กุศลธรรมทั้งหลาย เรียกว่าเป็น ตัวที่ให้ผลในภายนอก นะโยมตัวที่ให้ผลในภายนอกให้ผลในภายใน ให้ผลในภายนอกอันนั้นมันก็เป็นเรื่องราวที่ละเอียดวิจิตรพิสดารมากอันนั้นเราก็ไปดูกันในด้านของ กรรมสิบสอง ที่มีมาใน พระพุทธศาสนาเลยพระพุทธศาสนา แม้แต่อาจารย์อินเดีย นะ ซึ่งท่านไปสอนภาควิชาพระพุทธศาสนา บางครั้ง ก็ ต้องถามพระเพราะว่า พระนี่ก็ คุกคีมา กับคัมภีร์ด้านนี้ บ่อยๆแล้วก็แต่ เวลาเขาเข้าใจเนี่ยเขาก็ ความเข้าใจของเขามัน มีปริมาณที่มากมาย ดูความ ตัวอย่างอย่างด้านเมตตา เจอสุนัขเจออะไรเนี่ยเขาจะตีจะอะไรนี่ก็ ดูว่าเขาไม่ค่อยทำร้ายสัตว์ พวกสัตว์พวกตามถนนหนทาง ก็ยังมีวัว มี นกอะไรที่บินเดินลงเดินเล่นเหมือนกับประกาศ อิสระเสรีแล้วก็ดินแดนที่สันติภาพโดยไม่เกรงกลัวผู้คนเลยอันนั้นก็จะเห็นว่าเพราะว่าเมตตา ที่มันมีจำนวน มากปริมาณที่มากอย่างในเขตที่ห้ามฆ่าสัตว์มีกระลงกระรอกนี่โยมถ้ามีขนมไปมันก็จะขึ้นมาแย่ง ไปกำมือเลยเพราะว่าไม่เกรงกลัวเพราะมันคิดว่าเป็นที่ที่ปลอดภัยคือประชาชนเขาเข้าถึงในด้านของไอ้ ไอ้ loving kindness คือตัวความเมตตา ตัวนี้มันมีมากเมื่อมันมีมากแล้วสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่ก็อยู่ด้วยกันอย่างสันติ ตามถนนหนทางวัวนี่ก็ เดินอย่างอิสระรถก็ไม่กล้าชนเลย เพราะว่าก็ถือว่าเป็นพระเจ้า พระเจ้าของแขกนี่มีมาก นะมีพระวิษณุ พระราม พระพรหมพระศิวะนะพระศิวะเราก็ อย่างเมืองไทยก็จะ ได้ฟังกันศิวลึง ศิวลึงเขาบูชานะโยมคนแขกนี่ก็บูชาก็เอาน้ำมนต์เนี่ย ไปลด พอน้ำมนต์ไหลลงมาก็เอา ภาชนะไปรองมาดื่มกินโดยถือว่า ถ้าดื่มกินแล้วได้ลูกออกมาลูกก็จะเป็นผู้ที่ว่าง่าย มีเดชบารมี โดยนับถือศิวลึงเนี่ย แล้วก็ก็จะต้องเอาไปเอามือลูบๆแล้วก็มาลูบที่อกที่ หัวของตัวเองเพื่อที่จะให้เกิดเป็นสิริมงคลในชีวิตของเขาเป็นความเชื่อของเขา ความเชื่อของเขามันมี อิทธิพล แล้วก็ โดยในด้านของพระพุทธศาสนาเนี่ย ถามว่ามันมันเสื่อมไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีอยู่เหมือนกัน ในบางเมืองก็โดยด็อกเตอร์แอมเบอร์กา แอมเบอร์กานี่ก็ไปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาขึ้นมาใช่ไหมโยม ฟื้นฟูขึ้นมาบอกว่า เมื่อข้าพเจ้าเกิดที่ฮินดู ข้าพเจ้าก็จะไม่ยอมตายในฮินดู ข้าพเจ้าก็จะตาย ในพระพุทธศาสนา เขาก็ปฏิวัติ ความเห็นแล้วก็ปฏิวัติประชาชนพลเมืองของเขาเนี่ยให้หันมานับถือพระพุทธศาสนา แล้วก็คนที่มานับถือพระพุทธศาสนาเมื่อไม่นานมานี้ก็มีหลายพันคนเลยต้อง ซึ่งเปลี่ยนจากฮินดู มานับถือพระพุทธศาสนา โดยเขาเห็นว่าที่มานับถือพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นศาสนาที่ไม่แบ่งชั้นวรรณะไม่มีเคส ไม่มีจันทานไม่มีกษัตริย์ไม่มี เรียกว่า ไม่มี สูงต่ำอะไรที่แตกต่างกันมากวรรณะพราหมณ์อะไรเนี่ยหายไปเมื่อมาเป็นพุทธเรามีศักดิ์ศรีเสมอกันเป็นพี่เป็นน้องกัน แล้วก็พระพุทธองค์ก็ไม่ทรงแสดงว่าคนเรานั้นจะจะประเสริฐด้วย ชาติตระกูลแต่ว่า ทรงแสดงในด้านของถ้าใครประพฤติปฏิบัติธรรมคนนั้นก็น่าเคารพน่าบูชา แล้วก็ทางพระพุทธศาสนาทุกคนก็คือพี่น้องกันอยู่ร่วมกันโดยความเสมอภาคกันมีธรรมะที่จะต้องประพฤติปฏิบัติ อ่า
ผมผมขอเวลาถามอะไรนิดเดียวได้ไหมฮะ
อ่าอ่าอ่ายอม อ่า ตามสบายโยม
ฮะ
นะ
เออ ผมถามปัญหานิดเดียวครับ
อ่าอ่า
พระอรหันต์ เมื่อท่านตายแล้วเนี่ยจิตท่านไปไหน ศูนย์หรือไม่
อ่าเป็นคำถามที่ดีนะโยมนะ พระอรหันต์ พระอรหันต์ตัวนี้ อาระ ตัวนั้นแปลว่าข้าศึกนะ หะแปลว่าฆ่าฆ่าข้าศึกโลภโลโทสันทั้งหลายนี่เรียบร้อยไอ้ฆ่าเจตสิกเหล่านี้ได้เจตสิกเหล่านี้ไม่หวนกลับขึ้นมาเกิดในจิตใจอีก เป็นการดับไม่มีอารมณ์ที่ จะเป็นตัวนำไปเกิดนะโยม เมื่ออารมณ์ที่ไปเหตุเป็นเหตุที่จะนำไปปฏิสนธิในภพใหม่ ไม่มีพระอรหันต์ก็เหมือนกับ อุปมาเหมือนกับ แสงเทียนที่มันดับปุ๊บ
ผมทราบครับว่าพระอรหันต์นั้นน่ะตายแล้วท่านไม่ไปเกิดอีก
อ่า ใช่
แต่คำถามของผมอยู่ที่ว่าจิตของท่านน่ะ สูญหรือไม่
จิตท่านสูญหรือไม่ เมื่อไม่ไปเกิดอีกก็ เป็นสุญญตาเนี่ยเป็นสุญญตา สุญญตาทีนี้แต่ว่าในนี้ไม่ใช่นัตถิตาเป็นสุญญตา จิตใจของท่านก็ หายไปกับ ตัวนิพพานนะโยมเข้าไปเสวยนิพพานแล้วก็หายไปเหมือนกับแสงเทียนที่มันดับไปแล้วก็หายไป ไม่ได้ไปคงอยู่เป็น อมตะอยู่ในอีกเมืองเมืองหนึ่ง อย่างไร
ความหมายคือ ไม่สูญ
ความหมายคือไม่สูญ
ใช่ไหมละใช่ไหมครับ
ไม่ความหมายคือไม่สูญโยมจะเข้าใจในทำนองไหน
ตีความที่ท่านกล่าวมาเมื่อกี้นี้นะฮะ
อ่ามันสุญญตานะโยมนะ
ไม่สูญใช่ไหมครับ
อ่าไม่ไม่
ตอบไม่ได้ว่าสูญหรือไม่สูญแต่ตอบด้วยคำเดียวว่ามันสุญญตาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อ่าสุญญตาอ่า
เอาคำว่าสุญญตามาตอบใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วสุญญตาของท่านเนี่ยนะจะให้คนฟังเข้าใจว่าอย่างไร
อ่าสุญญตาตัวนั้นก็คือ สภาพที่ดับแล้วก็ว่างเปล่า นะโยมว่างเปล่าไม่มีเชื้อ เจตวิญญาณที่สืบต่อไปอีก ในในด้านนั้นนะโยมหรือโยมจะ วางมาในแง่ไหนก็ไม่รู้
ผมกำลังจะหาความเข้าใจในสิ่งที่ท่านตอบครับ
อ่าอ่า
พอถามถึงสุญญตาท่านออกมาเป็นความว่าง ไปคำ
อ่าสุญ
แล้วไอ้ศูนย์กับความว่างกับสุญญตามันมันสามคำนี้มันแตกต่างกันยังไงท่านหรือเปล่า
อ่าสุญญตานัตถิตา กับอนัตตา ตัวที่ มุ่งหมายในที่นี้ก็คือ อนัตตา นะโยมอนัตตากับสุญญตาเหมือนกันหรือเปล่า อ่านี่ก็สุญญตาก็คือความว่างสูญไปแต่อนัตตาความไม่มีตัวตน ความไม่มีตัวตนอาจจะว่า มีชีวิตอยู่แล้วก็ไม่มีตัวตน มีความไม่มีตัวตนเป็นอารมณ์ได้ แต่ไอ้ตัวสุญญตา ตัวนี้ หมายหมายถึงว่าตัว อนุปาทาปรินิพพาน คือปรินิพพานไปแล้วก็สูญไปทั้งขันธ์ทั้งจิตวิญญาณอะไรสูญไปหมดเลย
ศูนย์ใช่ไหมครับ
ศูนย์อยู่
ตกลงจิตพระอรหันต์ตายแล้วศูนย์
อ่า ศูนย์
ทีนี้ในพระสูตร ที่ชื่อว่ายมกะสูตร ไม่ทราบว่า ท่านทราบหรือเปล่าพระยมกะสูตรนั้นนะมีทิฏฐิว่าพระอรหันต์ตายแล้วศูนย์ พระสารีบุตรต้องมาแก้แทนว่าอันนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ในพระสูตรมี มีคำตอบในเรื่องนี้อย่างนี้ครับว่าไม่สูญ ยมกะสูตร
อ่าแล้วท่านตอบว่าอย่างไรในที่นั้น อ่าทีนี้ตัวสุญญตานี่นะโยม อ่ากับตัวนัตถิตาไอ้สองคำนี้อนัตตา ตัวถ้าสุญญตาตัวนั้นมองเห็นว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ท่านกล่าวย้ำขนาดนั้นเลย สุญญตาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิตัวนั้น ก็ มัน นัยยะนัยยะที่ศูนย์ตัวนั้นที่ทำนั้นเข้าใจ กับนัยยะสุญญตา ในทางที่พระพุทธเจ้าเข้าใจ เหมือนกับคำว่าอนัตตาเนี่ย อนัตตา สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนแต่ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน อันนี้มีนัยยะที่คล้ายๆกับที่โยมกล่าว บางครั้ง พระพุทธองค์ก็ทรงไป แสดงในนี้ในลักษณะของอีกคำหนึ่ง เมื่อเจอประชุมชนหนึ่ง แล้วก็แสดงอีกลักษณะหนึ่งในอีกประชุมชนหนึ่งเหมือนกัน ยังอัตตาหิอัตโนนาโถ ยังมีตนอยู่ก็พูดในด้านของ สัตว์ทั้งหลายที่ยังมีความยึดถืออยู่ ก็อธิบายไปในด้านนั้น แล้วในด้านของอนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตา ก็ไปแสดงในด้านของสภาวะธรรม อันนั้นเป็นเช่นนั้นนะโยมนะเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับว่าไปแสดงในที่หนึ่ง เป็นอย่างหนึ่งที่หนึ่งเป็นอย่างหนึ่งเราก็จะเห็นเยอะแยะเลย ใน พระพุทธศาสนาแต่ว่าเราอาจจะเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาตีมายืนมายันว่าจะต้องเป็นอีทางสัจจาภินิเวศอย่างที่เป็นที่เราคิดเท่านั้นถูกตัวนั้นตัวนี้ก็เป็น ทิฏฐิชนิดหนึ่งเหมือนกัน ต่อไปก็ อ่าไหนเอานะอ่าเจริญพรนะถามดีนะเนี่ย ทีนี้